น้องดี น้องดีอย่าทำน้อง พอก่อน น้องดี น้องโมน น้องโมนลงไป น้องโมนลงจากผ้าเจ้ น้องโมน น้องดี น้องดี น้องดี
แรดยังมีความคิดสร้างสรรค์และรสมือที่ดี
น้องรักหนูไงลูก น้องอยากอยู่ใกล้หนู เห็นไหมน้องรักหนูอะเห็นไหมลูก
จานที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นจานที่สวยงามเรื่องรสชาติ
รักกันนะลูก เข้าใจไหมคะ น้องดีเข้าใจคุณแม่พูดไหมคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนศัตรูตัวร้ายสำหรับแรดที่เขาต้องกำจัดมันให้ได้
น้องดีกัดน้องต่อไปน้องดีจะไม่มีเพื่อนเล่นแล้วนะ น้องดี ให้น้องอยู่ด้วยค่ะ
แรดสามารถควบคุมความกดดันที่เขามีได้ตำแหน่งแชมป์มาสเตอร์เชฟประเทศไทย
เหลือน้องแค่ตัวเดียวแล้วนะ ถ้าลูกเกเรอย่างเงี้ยลูกจะไม่มีน้องแล้วนะ แล้วดูแล้วดู นี่ก็ไปนอนใกล้นอนเบียดเจ้ เจ้ห่วงไม่อยากให้น้องนอนผ้าด้วย ดูชี้ ดูชี้หมาตัวเล็ก พยายามทำตัวเล็กๆอยู่บนผ้าของเจ้ แต่เจ้ก็ขี้หวงขี้หงุดหงิด
รอบชิงชนะเลิศคนที่สาม
น้องโมน น้องโมน น้องโมนจะนอนนอนลงดีๆลูก เดี๋ยวเจเจ้โมโหนอนลงดีๆลูก น้องดีไม่กัดน้องแล้วนะคะ ได้ยินไหมคะ แบ่งปันกันค่ะ น้องดีเข้าใจคำว่าแบ่งปันไหมคะ
ความฝันที่ใครก็พรากจากเธอไม่ได้
เราต้องแบ่งปันกันเป็นพี่น้องกัน ผ้าผืนตั้งใหญ่ลูก
มันมากพอ